สวัสดีครับอ๋อยัง
โอเคไป
สวัสดีครับวันนี้เรามาเปิดมวยคู่เอกนะครับก็เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ ว่าคนนี้ชื่ออะไรครับ
เอ่อ รชตะครับ
อ่าส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
อ่าร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนัก
แปดสิบครับ
อ่านะครับ คนนี้โอเคครับอ่าคนที่สองครับ
ชื่อปาล์มครับผม
อ่าน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
อ่าน้ำหนักแปดสิบสองครับสูงร้อยเจ็ดสิบสามครับ
ส่วนสูงครับ อ่าครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูคู่นี้นะครับว่าจะมันหรือไม่มันนะครับ ก็น้ำหนักเกือบเท่าๆกันนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดแชร์นะครับถ้าเสร็จคู่นี้เดี๋ยวคู่ต่อไปผมจะมารายงานตัวอีกครับ โอเคนะครับ พร้อมนะครับ
ล้อมล้อมหน่อยล้อมหน่อยช่วย save ด้วยคาไอ้
พร้อมหายใจลึก
อ๋อ
ต้นน้ำ
ๆอ่าพร้อมนะครับ
ล้อมล้อมล้อม ช่วยช่วยกัน save ด้วยนะกว้างกว้างวงกว้างๆหน่อยดักเขาได้ใช้เสียบเท้าด้วย
เอาเลยครับเลยครับ
ที่
อ่าเชิญ Let's go จับไปด้วย
โอ้
โอ้ย
อ่า
โอ้ย
ฮุกสวย
การครับการอย่าลืมครับ หัวได้หัวเลย
พอเขาถอยเราถอยถอยให้ทันนะวงกลมอ่ะ
หายใจดิหายใจดิ เอาไป บนสิบนสิ บนฮุก ฮุก ฮุก เย็บเย็บ เย็บ ดีดีเข้าไปเข้าไป อ่ะ เข้าไปเข้าไป
อ่า
เข้าไปเลยนะ ถ้าต่อยเลยเข้าไปเลย ดี หายใจลึกหายใจลึก ไป การดีดีการ เออดี ดีดี แรงได้แรงอีก หัวได้เลยหัวดิเออ
สวยพี่
ไปหนักเลยดูด้วย เข้าไป
โค้ชบิวลองกระชากระยะเข้าไปหน่อยครับโค้ชบิว
เข้าไป เข้าไปอ่า ดีสวยอ่า
สวยครับพี่สวย
หมดเวลา พักยกพักยกพักยก
ยอดยอด
ต้นน้ำไปแก้ไปแก้เกมด้วยณเดชน์มาฝั่งนี้เลย
โอเค ใช่ใช่เห็นแล้วไม่ค่อยจะเล่นอะไรแต่ว่า
ลังเลอยู่ เล่นเข้าไปเลย ไม่ได้ก็ค่อยเปิด
โอเคโอเคเดี๋ยวมาดีนี้นะ ครับ เอาลงเนี่ยมาแล้ว
พี่ผมว่าแก้เกมก่อนอย่า
กัดกัดแข็งเหมือนเดิมมันดีแล้ว
เกมดูดิ
พอนี้นะ คือพอพอเราเข้าปุ๊บนะพอถึงตัวปุ๊บเราเข้าไปเลยเราใส่เต็มที่เลยเราอย่าไปต่อยตัวเขา เจอหน้าคือวัดอย่างเดียวเข้าใจไหมเออ ดูจังหวะกันแต่ว่าเข้าตัวปุ๊บแทงให้แรงเลย